อัปเดตราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่เก้าหลักร้อยถึงหลักแสนที่ทุกคนควรรู้ใครมีเหรียญแบบนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอัปเดตราคารับซื้อเหรียญรัชกาลที่เก้าที่มีราคาหลักร้อยถึงหลักแสนเรามาเริ่มกันเลยครับไปแบบด่วนๆนะครับนี่คือเหรียญแรกครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าประกาศรับซื้ออยู่ในราคาเหรียญละสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทฟังให้ดีนะครับประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทจุดสังเกตดูตรงนี้ครับดูที่ปีพศครับใครที่มีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทอย่าล้างอย่าขัดอย่าเช็ดอย่าถูนะครับใครมีเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าก่อนใช้ดูให้ดีหรือว่าทุบกระปุกมาแล้วดูให้ดีนะครับสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทคือเหรียญห้าบาทปีสี่หกครับลำดับต่อไปครับลำดับต่อไปครับ สี่พัน ถึงเหรียญละหมื่นนะ เหรียญห้าบาทเหรียญละ สี่พัน ถึงเหรียญละหมื่นครับดูนะครับใครมีเหรียญห้าบาทจุดสังเกตวิธีแรกดูตรงนี้ครับดูที่ปีพศครับปีพศอะไรดูนะครับ สี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบคุณเห็นไหมครับเมื่อคุณมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ก่อนทุกคนจะหยิบไปใช้สภาพผ่านการใช้แบบเหรียญนี้ฟังให้ดีนะครับผมรับซื้อเหรียญละ สี่พัน อย่าขัดอย่าล้าง นะครับห้ามขัดห้ามล้างแบบนี้ฟังให้ดีนะครับ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทวันนี้มีเหรียญหลักแสนมาให้ดูด้วยนะครับดูนะครับ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น ต้องเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่สิบเท่านั้นครับเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญหนึ่งบาทครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าผมใช้ตั้งแต่เด็ก หลายๆท่านพี่ๆน้องๆของเราทุกท่านครับใช้เหรียญบาทแบบนี้ตั้งแต่เด็กอย่าปฏิเสธครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับเหรียญละสองร้อยถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะครับเหรียญละสองร้อยถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทจุดสังเกตครับให้คุณดูที่ตรงนี้ฮะเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าถ้าคุณมีแล้วเป็นปีตามนี้ครับคือปีอะไรครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าแบบนี้ฟังให้ดีนะครับเหรียญละสองร้อยถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทคุณมีแบบนี้คุณติดต่อเรามาได้เลยครับนะครับใครที่รู้แล้วครับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ต้องเป็นปีสองเก้ารบกวนพิมพ์เลขสองเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับเหรียญสิบบาทเหมือนกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าพี่ฟังให้ดีนะสวยๆรับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อย สวยๆเหรียญสิบแบบนี้รับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยครับอ่ะคุณดูครับ สังเกตที่ตรงนี้ฮะประเทศไทยพศอะไรครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดราคาหน้าเหรียญเท่าไหร่สิบบาท ราคาหน้าเหรียญสิบบาทครับหยิบขึ้นมาดูฮะแล้วคุณดูที่ตรงนี้ครับปีพศ คุณเห็นป่ะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งเหรียญแบบนี้ราคาอันละเจ็ดร้อย สิบบาทแบบนี้อันละเจ็ดร้อยต้องเป็นปีสามหนึ่งครับใครที่รู้แล้วครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ต้องเป็นปีสามหนึ่งรบกวนพิมพ์เลขสามหนึ่งนะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยขอให้ทุกท่านหาเจอครับสิบบาทอันละเจ็ดร้อยฮะ สิบบาทอันละเจ็ดร้อยครับอ่ะแล้วทุกท่านดูครับห้าสิบตังค์เหรียญละหมื่นซื้อได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งสามสี่เหรียญ ห้าสิบตังค์แบบนี้เหรียญละหมื่นครับดูนะครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตังค์รัชกาลที่เก้า หากคุณมีเหรียญห้าสิบตังค์แบบนี้คุณดูที่ตรงนี้ครับดูที่ปีครับหากของท่านเป็นปีตามนี้คือปีอะไรครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแบบนี้อันละหมื่น แบบนี้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทย้ำนะครับปีนี้ปีเดียวที่มีราคา คือปีสามสิบครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนะมีตั้งหลายเหรียญดูนะครับปีสามสิบเหมือนกันเห็นไหม ปีสามสิบเหมือนกันเห็นไหมครับปีสามสิบเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ผมมีตั้งหลายเหรียญอยู่ที่คุณแล้วจะหาเจอหรือเปล่าอยู่ที่คุณแล้วครับจะหาเจอหรือเปล่าเหรียญห้าสิบตังค์ปีสามสิบครับหาดูเถอะคุณมีแบบนี้เอามาขายแล้วครับอ่ะใครรู้แล้วครับเหรียญห้าสิบตังค์มีราคาต้องเป็นปีสามสิบเท่านั้นรบกวนพิมพ์เลขสามสิบครับ พิมพ์เลขสามสิบแล้วคุณกดหัวใจรัวๆมานะครับพิมพ์เลขสามสิบแล้วคุณกดหัวใจรัวๆมาหนึ่งเหรียญสวยๆเหรียญละหมื่น สวยๆแบบนี้เหรียญละหมื่นครับอันดับต่อไปครับอ่ะทุกคนดูนะครับใครมีอ่ะฟังก่อนใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาหรือจัดอันดับมาประกาศราคาอัปเดตราคารับซื้อคุณมีอยากจะขายแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านย้ำนะครับร้านเข็มเพชรตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับเรามาดูอันต่อไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเก้า ดูนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คุณมีเหรียญสิบแบบเนี้ย ผมรับซื้อเหรียญละ สามพัน นะครับ ผมรับซื้อเหรียญสิบบาทของคุณในราคาเหรียญละ สามพัน บาท หลายหลายท่านมีอยู่ครับ ทุบกระปุก ดูให้ดีก่อนทุกคนจะหยิบออกไปขาย สิบบาทแบบนี้เอาละ สามพัน หยิบเหรียญขึ้นมาแล้วคุณดูครับ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรหรือยังครับ อ่ะมีใครเห็นอะไรหรือยังครับ หยิบเหรียญขึ้นมาแล้วคุณหมุนแบบนี้ครับ เห็นไหมสิบบาทกาญจนาภิเษกเมื่อของคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณหมุนเป็นแบบพระเศียรกลับดูนะครับ เป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ เห็นไหมแบบเนี้ยสวยๆอันละสามพัน สวยๆคุณหยิบมาขายแล้วได้ ในราคาเหรียญละ สามพัน บาท มีแบบนี้ติดต่อเรามานะครับ คุณมีแบบนี้ติดต่อเรามา มีราคาเฉพาะพระเศียรกลับเท่านั้น มีราคาเฉพาะพระเศียรกลับเท่านั้น คุณมีแบบนี้คุณติดต่อเรามาครับ ขอบพระคุณครับ รายการต่อไปครับ อันดับต่อไปครับ ดูนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับ เหรียญหนึ่งบาทตราครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดูนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คุณหยิบเหรียญอันนี้ขึ้นมา แล้วคุณพลิกหน้าพลิกหลังดูครับ หากคุณเป็นแบบนี้ เหรียญละหมื่น เหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบนี้ครับ เหรียญละหมื่น คุณเห็นไหม จุดความแตกต่างคืออะไร ปั๊มด้านเดียว คุณเห็นไหมฮะ เหรียญหนึ่งบาทตราครุฑเหรียญนี้ เป็นเหรียญแบบพิเศษแบบปั๊มด้านเดียว คุณมีแบบนี้นะครับ ปั๊มด้านเดียวแบบนี้อันละหมื่นนะครับ เหรียญละหมื่นนะครับ อันดับต่อไปครับอ่ะคุณดูนี่ฮะสิบบาท ปีสามเจ็ด ดูนะครับสิบบาทรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่ก็เหรียญละหมื่นเหมือนกันนะครับ เหรียญละหนึ่งหมื่นบาทเหมือนกัน เตรียมดูครับ หากคุณมีก่อนคุณจะไปใช้คุณดูนะครับ เหรียญประเภทนี้พบเจอมากในปีนี้ครับ คือปีพศอะไรครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเหรียญที่เราพบเจอได้เยอะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ปีสามเจ็ดแล้วคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณหยิบแล้วหมุนครับ เห็นป่ะ แบบนี้เหรียญละหมื่น แบบนี้เหรียญละหมื่น ดูนะครับ ก่อนจะหยิบไปใช้ สิบบาทแลกหมื่นหนึ่งอ่ะ โคตรเยอะ พูดจริงครับ สิบบาทแลกหมื่นหนึ่งโคตรเยอะ คุณมีแล้วคุณติดต่อเรามา นะครับ ดูนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือ ดูนะครับ แบบมีฝังก้อยทั้งสองด้าน เป็นเหรียญหายาก สิบบาทแลกหมื่นหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับ นี่คือเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้า ตราแผ่นดิน เป็นเหรียญที่บอกอยู่กับทุกคนครับ ใครมีสวยๆเนี่ย เป็นแบบที่ผมตามหาเหรียญละพัน ดูนะครับ จุดแรกจุดสังเกตวิธี ดูนะครับ ปีอะไรครับปีอะไรครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับ ปีอะไรครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับปีพศ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบเท่าไหร่ครับเก้าสิบสาม ย้ำนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเมื่อคุณหยิบเหรียญแบบนี้ขึ้นมา คุณดูที่ตรงนี้ครับ สวยๆเหรียญละพันนะดูที่เลขห้ากับเลขศูนย์ครับ ย้ำนะครับเลขห้ากับเลขศูนย์จะต้องติดกันแบบนี้ นะครับหนึ่งเหรียญมีราคา หนึ่งพัน บาท หนึ่งเหรียญมีราคา หนึ่งพัน บาทอัปเดตกันไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะมีแบบนี้ติดต่อเรามาเวลาเจอจะเจอทีละเยอะๆเจอทีละห้าเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญเจอทีละห้าเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับอย่าลืมนะครับเลขห้ากับเลขศูนย์จะต้องติดกันในลักษณะแบบนี้กับเหรียญห้าสิบตังค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันทุกประการต่างกันที่เลขห้ากับเลขศูนย์ติดกันแบบนี้นะครับสวยๆเหรียญละพันครับสิบเหรียญหมื่นนะ สวยๆเหรียญละพันสิบเหรียญหมื่นครับอันดับต่อไปครับห้าบาทอันละสามแสน ห้าบาทอันละสามแสนครับ มีติดต่อเรามา คุณมีคุณติดต่อเรามาห้าบาทอันละสามแสนครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าดูดิราคาหน้าเหรียญเขียนเท่าไหร่ครับราคาหน้าเหรียญเขียนว่าห้าบาทแบบนี้ฟังกันดีนะครับใครมีสภาพสวยๆ ผมรับซื้อหน้าสามแสน หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทคุณมารับเงินสดที่เราได้เลยนะครับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับพี่ดูนะเป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับ capture กันไว้เลยนะครับหาดูได้มีไม่กี่เหรียญใครพบเจอแบบนี้อันละสามแสน ใครพบเจอเหรียญห้าบาทแบบนี้อันละสามแสนอ่ะทุกคนดูนี่ครับอันดับต่อไปครับอ่ะนี่ นี่เมื่อกี้ห้าบาทสามแสนนะอ่ะ capture ไว้ดูครับ capture กันไว้ดูครับบอกเลยนะหาโคตรยากไม่ได้พบเจอง่ายๆครับถ้างั้นไม่ราคาสามแสนแล้วครับแลกรถหนึ่งคันเลยนะนะครับแลกรถหนึ่งคันมูลค่าเหรียญที่เอามาให้ดูในวันนี้เป็นล้านนะครับ มูลค่าเหรียญที่เอามาให้ดูวันนี้เป็นล้านนะครับอ่ะดูนะครับแบบนี้อันละสามแสนดูนะครับแล้วก็นี่ เหรียญห้าบาทนี่เก้าเหลี่ยมด้านหลังเป็นรูปครุฑแบบเนี้ยดูนะครับเมื่อคุณมีเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเหลี่ยมนะครับรัฐบาลไทยปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าคุณดูนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครุฑตัวเล็ก ย้ำนะครับพญาครุฑตัวเล็ก capture ไว้แบบนี้สวยๆเหรียญละสองหมื่น แบบนี้สวยๆเหรียญละ สองหมื่น บาท คุณมีคุณติดต่อเรามาครับคุณมีคุณติดต่อเรามาใครมีแล้วอยากจะขายติดต่อเรามานะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านอัปเดตครับอ่ะอย่าลืมนะครับแบบนี้ห้าครุฑแบบนี้เหรียญละ สองหมื่น ห้าครุฑแบบนี้เหรียญละ สองหมื่น ใครมีติดต่อเรามานะครับใครมีแบบนี้ติดต่อเรามานะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับส่งรูปมาประเมินราคานะครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าอันละหมื่น เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าอันละหมื่นดูนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าแบบนี้ งานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิบบาท แบบขัดเงาพ่นทรายฟังให้ดีนะครับแบบขัดเงาพ่นทรายหนึ่งเหรียญแบบนี้อันละหมื่น หนึ่งเหรียญแบบนี้อันละหมื่น capture ไว้ครับเหรียญต้องเป็นเหรียญสิบขัดเงานะครับต้องเป็นเหรียญสิบบาทขัดเงานะแบบนี้อันละหมื่นครับอันดับต่อไปครับอ่ะทุกคนดูนี่ เหรียญบาท ทุกคนเคยใช้จริงนะ ทุกคนเคยใช้เหรียญบาทเหรียญนี้จริงไหมครับนี่คือเหรียญบาท หนึ่งบาทรัชกาลที่สิบ ปีหกหนึ่งกับปีหกสองคุณเห็นไหม ปีหกหนึ่งกับปีหกสองเป็นเหรียญบาทที่ ทุกคนใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันของจริงล้วงในกระเป๋า มีแน่นอนครับเพราะเป็นเศษเหรียญที่มีอยู่เกือบทุกบ้าน สวยๆเหรียญละ สามพัน ครับ ดูฮะสวยๆแบบนี้ใครมีเหรียญละ สามพัน บาท รับซื้อจริงไม่มีติงนางแน่นอนนะครับรับซื้อจริงไม่มีโกหกหลอกลวงดูนะครับวิธีสังเกตความแพงดูเลยจะรีบไปครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะดูฮะ เห็นไหมครับวิธีสังเกตความแพงเห็นไหม ปั๊มด้านเดียว ปั๊มด้านเดียวระมัดระวังการดัดแปลงแก้ไขนะครับระมัดระวังการดัดแปลงแก้ไขนะหนึ่งบาทแบบนี้นะครับฟังให้ดีนะครับ สวยๆผมรับซื้อคุณเหรียญละ สามพัน สวยๆผมรับซื้อคุณเหรียญละ สามพัน บาท คุณมีคุณติดต่อเรามาได้เลยนะครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาที่เราได้เลยบาทหนึ่งแบบนี้ อันละ สามพัน บาทหนึ่งแบบนี้อันละ สามพัน บาทขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ สิบบาทรัชกาลที่เก้าอันละ สามพัน เหมือนกัน ดูนะครับมีเหรียญสิบแบบนี้แล้วคุณหยิบแล้วคุณหมุนนะ เห็นไหมปั๊มด้านเดียว ปั๊มด้านเดียวแบบนี้มีราคาเหรียญละ สามพัน บาทนะครับมีราคาเหรียญละ สามพัน บาทคุณมีคุณติดต่อเรามาได้เลยนะครับคุณมีเหรียญแบบนี้คุณติดต่อเรามาได้เลยนะครับสิบบาทแลก สามพัน ดูนะครับต้องลักษณะการปั๊มด้านเดียวและนี่ผมบอกเทคนิคให้ดูนะครับ เหรียญประเภทนี้เหรียญปั๊มด้านเดียวพูดอยู่เสมอทุกคลิปครับจะต้องไม่มีร่องรอยการเจียจะต้องไม่มีร่องรอยการขูดขีดใดๆทั้งสิ้น เหรียญจะต้องเป็นเหรียญผิวเดิมแล้วอยู่ในลักษณะธรรมชาติถึงแม้จะผ่านการใช้งานมานะครับใครมีแบบนี้หนึ่งเหรียญ สามพัน สวยจัดเอามาเลย สามพัน ขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าสวนชุบสวมชุดลูกเสือ สิบบาทแบบนี้สวยๆอันละ ห้าพัน นะ สิบบาทแบบนี้สวยๆเหรียญละ ห้าพัน บาทอ่ะทุกคนดูครับ ดูนะฮะใครมีหยิบมาขายผมได้นะครับที่ระลึกเจ็ดสิบห้าปีลูกเสือโลกสวยๆเหรียญละ ห้าพัน สวยๆเหรียญละ ห้าพัน บาทคุณมีติดต่อเรามานี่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 ดูนี่สองบาทอันละแสน สองบาทอันละแสนครับดูนะครับนี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าที่ระลึกงานปีต้นไม้แห่งชาติ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญสิบเมื่อกี้อันละหมื่นนี่นี่เหรียญสิบอันละหมื่นสองบาทอันละแสน สองบาทอันละแสนครับอัปเดตนะอัปเดตราคารับซื้อล่าสุดนะครับคุณมีติดต่อเรามา มารับเงินสด ฟังกันดีนะครับมารับเงินสดๆสองบาทแบบนี้แลกเงินแสนได้นะครับสองบาทแบบนี้แลกเงินหนึ่งแสนบาทได้คุณมีคุณติดต่อเรามาครับอันดับต่อไปครับนี่เหรียญห้าบาทอันละห้าหมื่น ดูฮะ ห้าบาท สักครู่นะสักครู่นะครับห้าบาทอันละห้าหมื่น ห้าบาทอันละห้าหมื่นดูนะครับด้านหลังเป็นรูปตรีศูนย์สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้านหน้าครับเป็นรูปรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็รัชกาลที่เก้า คุณมีแบบนี้ติดต่อเรามาเลย มีแบบนี้คุณติดต่อเรามาเลยครับห้าบาทแบบนี้อันละห้าหมื่น ดูนะครับลักษณะเหรียญจะมีลักษณะตัวหนังสือมีการพ่นทรายคุณเห็นไหม แบบนี้นะครับอันละห้าหมื่นมีขนมา ต้องพูดคำนี้เลยนะครับคุณมีแบบนี้คุณขนมาใครมีอยากจะขายติดต่อเรามาสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาที่เราได้เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนะครับแบบนี้อันละห้าหมื่นแบบนี้อันละห้าหมื่นแล้วนี่ให้ทุกท่านดูนี่ ลักษณะของเหรียญ นะครับลักษณะของเหรียญพี่ดูนี่ผมมีเหรียญมาให้ทุกท่านดูนี่คือเหรียญห้าบาท เห็นไหมปั๊มบินปั๊มเคลื่อนแบบนี้อ่ะดูนะครับนี่มีเหรียญห้า มีเหรียญหนึ่งบาทเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้จะเป็นเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนทั้งหมด นะครับตรงนี้จะเป็นเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนทั้งหมดคุณดูนะครับคุณมีคุณอยากจะขายคุณก็ติดต่อเรามานะครับคุณมีคุณอยากจะขายคุณติดต่อเรามาเหรียญลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งห้าร้อยถึงเหรียญละหนึ่งหมื่น เหรียญหนึ่งห้าร้อยบาทถึงเหรียญละหนึ่งหมื่นบาทคุณมีคุณติดต่อเรามาสิ คุณมีคุณลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับนี่นี่นี่ให้ดูเหรียญสลึงเหรียญสลึงปั๊มเคลื่อนแบบนี้ก็มีดูนะครับมีแล้วอยากจะขายลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดครับมีของเก่าอยากจะเดินทางมาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านอย่าลืมนะครับอ่ะนี่นี่นี่ให้ดูอันสุดท้ายเหรียญสิบบาทดูนะครับเหรียญสิบบาทรับซื้ออันละห้าแสน สิบบาทรัชกาลที่เก้ารับซื้ออันละห้าแสนดูตามรูปนะครับปีพศต้องเป็นปีพศตามนี้เท่านั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งเหรียญแบบนี้รับซื้อเหรียญละ ห้าแสน บาทครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ